ราชธานีพอดแคสต์ พูดคุยและอัปเดตเทรนด์สุขภาพกับคุณหมอโรงพยาบาลราชธานี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะสำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังมีลูกอยู่ในขณะนี้นะคะแล้วก็กำลังศึกษาเรื่องของวัคซีนที่เด็กๆจะต้องได้รับนั้นมีวัคซีนอะไรยังไงบ้างและที่สำคัญโรคต่างๆที่เกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นโควิด -19 เองเราก็ต้องได้รับวัคซีนเหมือนกันอาจจะมีข้อสงสัยว่าวัคซีนทั่วๆไปที่เด็กๆจำเป็นจะต้องได้รับแล้วเนี่ยแล้วก็วัคซีนโควิด -19 เนี่ยสามารถจะฉีดร่วมกันอะไรยังไงได้ไหมต้องมีข้อควรปฏิบัติอะไรอย่างไรบ้างนะคะวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับแพทย์หญิงเสาวลักษณ์อยู่ปรีนะคะ หรือว่าหมอจุ๋มค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกุมารเวชศาสตร์โรงพยาบาลราชธานีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะสวัสดีค่ะหมอจุ๋มค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ราชธานีพอดแคสต์
ค่ะอย่างที่เกริ่นๆไปนะคะว่าเด็กๆเองเนี่ยตั้งแต่แรกคลอดมา จนโตมาเนี่ยมันก็จะมีช่วงวัยหนึ่งจะต้องรับวัคซีนนะคะแล้วก็ปัจจุบันเราก็ฉีดวัคซีนกับเด็กๆเนี่ยหลายๆวัคซีนอยู่แล้วเพื่อป้องกันโรคทีเนี้ย ตอนนี้มีวัคซีนโควิดเข้ามาอีกเดี๋ยวเราจะไปถามแล้วพูดคุยกันว่าเอ๊ะฉีดร่วมกันอะไรยังไงได้ไหมต้องเว้นช่วงไหมแล้วมีข้อควรปฏิบัติอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะคะก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวขอถามคำถามคุณหมอเบื้องต้นก่อนแล้วกันค่ะว่า วัคซีนที่จำเป็นสำหรับเด็กๆจริงๆในช่วง ขวบแรกเลยไปจนถึงอายุในระดับหนึ่งเนี่ยควรจะเริ่มที่วัคซีนอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยวัคซีนสำหรับเด็กที่ฉีดใน ประเทศไทยเราอะนะคะ ก็อาจจะมีตารางต่างจากต่างประเทศอยู่บ้างนะคะค่ะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ก็แต่ก็ไม่ถึงกับต่างกันมากนะคะ อาจจะเป็นระยะเวลาช่วงกี่เดือนฉีดครั้งหนึ่ง
อืม
หรือว่าจำนวนวัคซีนที่ควรจะได้อาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับระบาดวิทยาด้วยนะคะ
ค่ะ อืม อืม
ของแต่ละประเทศด้วยนะคะ ของเรานี่จะให้โปลิโอค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าเรายังอยู่ในเขตซึ่งพ้นจากการระบาดไม่นานนะคะ
อ๋อ
ถ้าเทียบกับทางตะวันตกนะคะ
อืม ค่ะเนี่ยค่ะคุณหมอ
ค่ะ
พี่เอมีมาด้วยตารางฉีดวัคซีนของลูก
ค่ะค่ะ
นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มตั้งแต่แรกเกิดฉีดวัคซีนอะไรเดี๋ยวคุณหมอค่อยๆเล่าไปเลยได้ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ได้ค่ะ
ค่ะ
คือวัคซีนของเด็กเนี่ย เนื่องจากวิวัฒนาการ เรื่องสุขภาพเราดีขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ
ค่ะ
วัคซีนที่มีการพัฒนาการมาได้ มันก็จำนวนโรคเยอะขึ้น
อ
เพราะฉะนั้นืนี่ก็เด็กรุ่นใหม่นี่ก็ถ้าเทียบกับรุ่นเก่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็
ม ค่ะ
คงจะได้จำนวนเข็มเยอะกว่ามากนะคะ
<laughs> จริงค่ะเพราะว่าเนี่ยยังมีรอยอยู่เลยปลูกฝีสมัยก่อนเรียกว่าปลูกฝีใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ก็จะคิดว่าเป็นความโชคดีก็ได้ เพราะว่าเขาก็จะแข็งแรง และมีภูมิต้านทานต่อโรคหลายโรคที่สมัยเด็กๆเราไม่เคยได้รับ
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่แรกคลอดอะค่ะ แรกคลอดนี่ พอคลอดมาปั๊บเนี่ยหมอจะฉีดวัคซีนตับอักเสบบีให้เลยเป็นเข็มแรก
อื
นะคะก็คือเราจะฉีดภายใน
มค่ะ
เร็วที่สุดนะคะก็ภูมิต้านทานมันจะได้ขึ้นดีซึ่งอันนี้มันจะมีความสำคัญในกรณีที่แม่เป็นพาหะตับอักเสบบีนะคะก็จะช่วยการติดต่อระหว่างแม่สู่ลูกได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ ในกรณีที่แม่เป็นพาหะตับอักเสบบีนอกจากได้วัคซีนแล้วอาจจะต้องได้ สารช่วยการลดการติดต่อจากแม่ลูกซึ่งเรียกว่าเป็นอิมมูโนโกลบูลินชนิดหนึ่งนะคะเรียกว่า HBIG Hepatitis B Immunoglobulin เพิ่มนะคะอันนี้ก็อยู่นอกเหนือนะคะจากวัคซีนอันนี้หมอเล่าให้ฟังเฉยๆค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็วัคซีนที่ก่อนจำหน่ายเด็กออกจากโรงพยาบาลอีกตัวหนึ่งที่เราจะฉีดก็คือวัคซีนป้องกันวัณโรค นะคะซึ่งเรา
อ๋อ
ที่โรงพยาบาลของเราจะฉีดที่หัวไหล่ด้านซ้ายให้นะคะวันกลับบ้านนะเนื่องจากใน
ค่ะ
เขตของประเทศเรานี่ก็ยังเจอวัณโรคอยู่ค่อนข้างเยอะ
อืมค่ะ
นะคะจะได้ช่วยป้องกันวัณโรคในเด็กเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีนัดเป็นระยะซึ่งความถี่สุดนี่ก็ในช่วง1ปีแรก
อืมใช่
ก็คงต้องมาโรงพยาบาลกันบ่อยมาก
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ค่ะตับอักเสบบีเข็ม2เนี่ยเราก็เริ่มฉีดกันตอนอายุ 1-2 เดือน
ค่ะ
แล้วแต่โรงพยาบาลนะคะพอดีของทางโรงพยาบาลราชธานีเนี่ยเล็งเห็นว่า
อืม
ความสำคัญของการนัดเด็กอายุ1เดือนมาตรวจเนี่ยค่อนข้างจะ มีความสำคัญเยอะเนื่องจากเราอยากจะรู้การเจริญเติบโตรู้ปัญหาใน1เดือนแรกนะคะก็เลยมีการนัดฉีดตับอักเสบบีตอน1เดือนพร้อมกับตรวจสุขภาพไปด้วยว่าหลังจากคุณแม่เลี้ยงดูเองไป1เดือนมีปัญหาอะไรไหม
อืม ค่ะ อ๋อดูพัฒนาการของเด็ก
นะคะแล้วก็ดูการเจริญเติบโตด้วย
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นนี้พออายุ2เดือนนี้เราก็จะฉีดวัคซีนรวมนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครที่ไม่ได้ฉีดตับอักเสบบีตอน1เดือนเนี่ยเราก็จะมาฉีดตับอักเสบบีตอนอายุ2เดือน
อันนี้ถือว่าเป็น วัคซีนกลุ่มพื้นฐาน
วัคซีนพื้นฐานเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วัคซีนรวมเนี่ยตอนนี้พื้นฐานจริงๆของรัฐบาลเนี่ยนะคะก็จะฉีดตอน2เดือน4เดือน6เดือน
ค่ะ
นะคะซึ่งของโรงพยาบาลราชธานีก็จะคล้ายกันนะคะ
อืม
มันจะมีวัคซีนรวมนะคะซึ่งจะรวมถึงคอตีบไอกรนบาดทะยักโปลิโอแล้วก็ฮิปนะคะ
ค่ะ
อันนี้หลักๆเลยยังไงต้องได้
ค่ะ
ตอน2เดือน4เดือนแล้วก็6เดือน6เดือนนี้จะมีเพิ่มตับอักเสบบีมา
ฮิปนี่คือเกี่ยวกับอะไรนะคะคุณหมอ
อ๋อเป็นวัคซีนซึ่งป้องกันเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะคะจากเชื้อ
ค่ะ
Haemophilus influenza type B นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็เลยย่อเป็น HIB
อื
HIB นะคะ
ม ชื่อเขายาวนิดนึง
ใช่ค่ะมันเป็นเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งซึ่งทำให้เด็กเกิดไข้และชักหรือมีเยื่อหุ้มสมองอักเสบคอแข็งซึมลงอะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
ได้ซึ่งถ้าเกิดว่ามีปัญหาติดเชื้อที่เยื่อหุ้มสมองก็อาจจะมีผลต่อพัฒนาการ
อืม
ซึ่งก็ ล่าสุดปัจจุบันก็จริงๆของรัฐบาลเนี่ยก็กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็บรรจุฮิปอยู่ในวัคซีน พื้นฐานของเด็กที่ควรได้รับ ไว้ด้วยแล้วนะคะค่ะซึ่งถือว่าโชคดีของเด็กไทยอะค่ะซึ่งจะได้รับการบรรจุช่วงเร็วๆนี้เองเด็กทุกคนจะได้ฮิปกันหมดเมื่อก่อนไม่ได้
อืม ค่ะ อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
นะคะก็เริ่มได้มาช่วง สักประมาณ1ปีมาเนี้ยนะคะ
อ๋อใช่
ซึ่งรัฐบาลจะให้ตอน2เดือน4เดือน6เดือน นะคะ
อืม
คือของรัฐบาลเนี่ยจะรวมวัคซีนทั้งหมดเป็นเข็มเดียวกันรวมทั้งตับอักเสบบีด้วยนะคะ2เดือน4เดือน6เดือนเขาจะเป็น6โรค
ค่ะ
ตารางของเอกชนจะต่างกันนิดหน่อยแต่ก็คือได้รับวัคซีนครบเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ของรัฐบาลจะเป็นวัคซีน ซึ่งสกัดมาใช้วัคซีนทั้งตัวนะคะโดยในแง่ไอกรนนะคะ
ค่ะ
คือไอกรนเนี่ยมันจะมีปัญหาทำให้เกิดผลข้างเคียงเรื่องไข้สูง
อืม
นะคะแต่ทางโรงพยาบาลเราหรือทางโรงพยาบาลเอกชนหลายๆแห่งก็จะเลือกตัวที่แพ้น้อยก็คือไม่ได้เอาทั้งตัวมาทำเอาแต่ส่วนที่มันสร้างภูมิต้านทานมาทำมันก็จะลดผลข้างเคียงเรื่องไข้
เออ ค่ะ
ก็เป็นประโยชน์
จำได้เหมือนกันค่ะตอนที่พาน้องไปฉีดวัคซีนตอนแรกๆไข้ขึ้นสูงมากทีนี้ไม่มีความรู้ก็มีคนแนะนำว่าเอ้ยมันมีวัคซีนตัวที่ไข้ต่ำๆนะ
เพิ่มค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ลองดูโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลเอกชนเขาจะมีอยู่
ค่ะ ค่ะก็เป็นทางเลือก
ก็ตัวนี้ใช่ไหมคะเป็นทางเลือกหนึ่ง
ค่ะเป็นทางเลือกนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กังวลเวลาลูกมีไข้
ค่ะเพราะว่า อืม ใช่ค่ะกังวลจริงๆเพราะครั้งแรกที่ฉีดปุ๊บไข้แบบสูงมากเราก็ทำอะไรไม่ถูกเนาะลูกคนแรกอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ถ้ามันมีทางเลือกแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากแนะนำใช่ไหมคะหมอก็จะช่วย
อืมค่ะก็
เบาใจคุณพ่อคุณแม่ได้บ้างว่าลูกจะแบบ มีไข้ต่ำๆเองอะไรประมาณนี้เฉพาะฮิปหรือเปล่าคะที่หรือเป็นอะไรนะคะที่คุณหมอบอกเมื่อสัก
อ๋อ มันเป็นวัคซีนรวมซึ่งตัวที่ทำให้เกิดไข้มากที่สุดก็คือวัคซีนไอกรน
ค่ะ อ่าไอกรน
ซึ่งมันรวมอยู่ในวัคซีนรวม
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือวิธีการผลิตมันจะผิดกันนิดนึงก็จะทำให้ไข้ลดลง
อืม อืม
ผลข้างเคียงลดลงนะคะแต่ก็
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเกิดว่ายังไงคุณพ่อคุณแม่ที่สามารถ support เรื่องค่าใช้จ่ายได้ก็เป็นทางเลือกค่ะ
อืมค่ะ ทีนี้นอกเหนือจากวัคซีนพื้นฐานแล้วที่เด็กๆควรจะได้รับอะค่ะก็ยังคงมีเขาเรียกว่าอะไรวัคซีนทางเลือกใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
วัคซีนพวกนี้เนี่ยฉีดก็ได้ไม่ฉีดก็ได้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ค่ะเมื่อกี้หมอขอเสริมวัคซีน พื้นฐานให้เพิ่มขึ้นนะคะ
พื้นฐานได้ค่ะ ค่ะ
ว่าก็เป็นโชคดีของเด็กไทยเหมือนกันซึ่งรัฐบาลเนี้ยเริ่มมีโครงการให้วัคซีนโรต้า นะคะหยดใส่
อืม
ที่สำหรับหยดใส่ปากฟรีตอนอายุ2เดือน4เดือนหรือ6เดือน
โรต้าเหรอคะ
โรต้านะคะซึ่
ซึ่งเมื่อก่อนเป็นวัคซีนทางเลือกนะ
งเมื่อก่อนเป็นวัคซีนทางเลือกค่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ ช่วยทำให้ เด็กมีภูมิต้านทานแล้วก็แข็งแรงเด็กแข็งแรงขึ้นเพราะว่าใครที่ป่วยจากโรต้ามักจะท้องเสียรุนแรงหรืออาเจียนรุนแรงจนต้องแอดมิดก็ถือว่าเป็นโชคดีนะคะของบ้านเรา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะโรต้านี่ต้องไปฉีดช่วงประมาณอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ ค่ะ 2 เดือนกับ4 เดือนค่ะถ้าเป็นชนิด2ครั้งถ้าชนิด3ครั้งก็คือ2เดือน4เดือนและ6เดือน
อืม ค่ะ อา
แต่การให้ ช้าสุดในโรต้าครั้งแรกนี้ห้ามเกิน4เดือนนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจอยากให้ลูกหยดวัคซีนโรต้า
อ๋อ
ห้ามมาเกิน4เดือน
อืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ เพราะว่าคุณหมอก็ถามเหมือนกันตอนนั้นคือยังไม่ได้ ยังไม่มีโรต้าที่รัฐบาลให้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ก็ต้องเป็นวัคซีนทางเลือกเนี่ย
ค่ะ
เป็นประสบการณ์กับตัวเองเลยว่าไม่ได้ฉีดตั้งแต่2เดือนไม่ได้
ค่ะ
หยดนะคะเรียกว่าหยดไม่ได้หยดตั้งแต่2เดือนแรกแล้วกลายเป็นว่ามาหยดตอน
ค่ะ
คุณหมอก็ถามอายุประมาณเท่าไหร่นู่นนี่นั่น เกือบเหมือนกันนะคะคุณหมอเกือบจะแบบเกินเวลา
อืม ค่ะค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็แอบกังวลเพราะว่าน้องมีเรื่องของท้องเสียด้วยอะไรประมาณนี้คือยังไงคุณหมอเน้นย้ำว่าไม่ควรจะเกิน4เดือน
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ควรจะหยดโรต้านะคะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะค่ะ
ยิ่งตอนนี้ไม่ต้องเสียตังค์แล้วเนาะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าจะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามาใช้ที่โรงพยาบาลราชธานีของเราก็จะเป็นวัคซีนรวมเป็นแพ็ค
ตัวแพ้น้อยคู่กับหยดโรต้า นะคะ
ค่ะ
แล้วทำใช้ในวันเดียวกันพร้อมกัน ฉีดด้วยหยอดด้วย
อืม อืมได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะได้
อ๋อค่ะเอาละค่ะทีนี้มาถึงวัคซีนทางเลือกบ้างที่ถามคุณหมอ
วัคซีนทางเลือกใน6เดือนแรกเลยที่เราสามารถเริ่มให้ได้นะคะก็จะมีวัคซีน
ค่ะ
IPD นะคะ
ค่ะ
วัคซีน ป้องกันเชื้อ Invasive Pneumococcal Disease นะคะค่ะซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เป็นเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งซึ่งทำให้เกิดปอดอักเสบ นะคะเยื่อหุ้มสมองอักเสบติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะก็จะช่
อืม
วยป้องกันโรคเพิ่มเติมจากฮิปนะคะ
ค่ะ
ลักษณะการก่อโรคก็คล้ายๆกับฮิปนะคะแต่เชื้อ
ค่ะ
IPD นี้ค่อนข้างจะมีสายพันธุ์ซึ่งดื้อยา
อืม
ด้วยการรักษาก็จะลำบากซับซ้อนมากกว่าก็คือถ้าน้องสามารถรับวัคซีน IPD ได้ด้วยก็จะทำให้น้องแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ แล้วถ้าอย่างเด็กผู้หญิงอาจจะต้องมีวัคซีนบางตัวเพิ่มขึ้นอย่างเช่น มะเร็งปากมดลูก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่เริ่มได้ตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ วัคซีน เดี๋ยวหมอขอย้อนเล่าไปวัคซีนในช่วงขวบแรกที่
ได้ค่ะ
ช่วงเล็กๆก่อนที่เป็นวัคซีนเสริมนะคะ
ค่ะ อืมอันนี้โตแล้วเด็กโตแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนั้นจะโตหน่อยค่ะอันนั้น9ขวบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก็จะขอไล่ในช่วงขวบแรกนิดนึง IPD เนี่ยโดยทั่วไปจะได้ทั้งหมด4ครั้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ2เดือน4เดือน6เดือนแล้วก็หลัง1ขวบอีกเข็มหนึ่ง
อืม
นะคะส่วนวัคซีนเสริมเนี่ยหลังอายุ6เดือนจะมีอีกตัวหนึ่งคือไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
ค่ะไข้หวัดใหญ่นะคะ แล้วก็หลังขวบหนึ่งเนี่ยจะมีวัคซีนเสริมเริ่มเยอะขึ้นนะคะก็มีอีสุกอีใส
ค่ะ
ตับอักเสบ A
อืม
นะคะค่ะส่วนวัคซีนเสริมอย่างอื่นตอนน้องโตๆอย่างเมื่อกี้ที่พิธีกรถามก็คือวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะฉีดตอนเด็กอายุ9ปีขึ้นไปโดยเฉพาะในเด็กผู้หญิง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะอย่างไข้กาฬหลังแอ่นเนี่ยบ้านเรายังต้องฉีดอยู่เหรอคะ
ค่ะบ้านเราไม่ต้องค่ะเพราะเราไม่ถือว่าเป็นเขตระบาดของไข้กาฬหลังแอ่นค่ะจะใช้สำหรับคนที่เดินทางไปต่างประเทศนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะที่มีไข้กาฬหลังแอ่นระบาดนะคะหรือว่าเด็กที่ไปเรียนในมหาวิทยาลัยรวมกันเยอะๆในประเทศตะวันตกบางประเทศเขาก็จะมี
อืม อ๋อ
ให้ฉีดก่อนนะคะรวมทั้งในประเทศของเขาเองอย่างอเมริกาอังกฤษก็จะมีไข้กาฬหลังแอ่นฉีดอยู่ในตารางวัคซีนด้วย
อืม อ๋อค่ะก็นอกเหนือจากบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้ามีโอกาสได้ไปต่างประเทศก็
ค่ะ
<laughs> อาจจะต้องไปฉีดวัคซีนเพิ่ม <laughs> อะไรประมาณนี้อะค่ะมาถึงอีกคำถามหนึ่งนะคะปัจจุบันเนี่ยคุณหมอเรารู้แล้วว่าโควิด -19 อยู่กับเราอีกยาวนานแน่นะคะแล้วที่สำคัญเรากังวลแล้วก็เป็นห่วงลูกๆด้วยวัคซีนโควิด -19 เนี่ยค่ะ ตอนนี้เนี่ย มีเด็กเริ่มที่จะได้รับวัคซีนอายุต่ำกว่า11 ขวบ ใช่ไหมคะก็มีแล้วนะคะและถ้า มาถึงกลุ่มที่อายุต่ำกว่า 11 ขวบเนี่ยถ้าเขาฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปแล้วเนี่ยเขาจะฉีดวัคซีนตัวอื่นๆร่วมด้วยได้ไหมคะ
คือ
ปลอดภัยไหมคะ
ระยะแรกที่วัคซีน Covid - 19 มาใช้ใหม่ๆนะคะก็คือเป็นวัคซีนซึ่งเรายังไม่เคยมีประสบการณ์การใช้มาก่อนทั่วโลกเลย
ค่ะ
นะคะซึ่งระยะแรกที่เราใช้ เราจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ฉีดพร้อมกับวัคซีนตัวอื่น หรือว่าอย่างน้อยให้ห่างกัน2สัปดาห์
อืม
เพราะเราจะสังเกตผลข้างเคียงจากวัคซีนโควิด
ค่ะ
นะคะว่ามันมีปัญหาอะไรไหมแล้วถ้าไปเจอวัคซีนตัวอื่นที่มันใกล้กันจะมีปัญหาอะไรไหมแต่หลังจากใช้มาสักระยะหนึ่งเป็นปีก็พบว่านะคะ
อืม ค่ะ อืม น้องที่ฉีดวัคซีน โควิด -19 ไปอายุต่ำกว่า 11 ขวบเนี่ยเริ่มตั้งแต่5ถึง10อะไรประมาณนี้ก็ยังคงได้รับวัคซีนปกติได้อยู่ถูกไหมคะก็
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ก็พบว่าไม่มีปัญหา
ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์
แล้วก็ทางCDC ของอเมริกาซึ่งเป็นองค์การซึ่งดูแลเรื่องวัคซีนของอเมริกาก็แนะนำว่าสามารถให้พร้อมกันกับวัคซีนตัวอื่นได้ในวันเดียวกันได้
ค่ะ อืม
นะคะแต่ให้ฉีดคนละตำแหน่ง
ค่ะ
อย่างเช่นฉีดวัคซีนข้างนี้เป็นไข้หวัดใหญ่อีกข้างหนึ่งเป็นวัคซีนโควิด
อ๋อกำลังจะถามคุณหมออยู่เหมือนกัน
ค่ะค่ะ
ช่วงนี้เด็กๆก็จะมีการ รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่กัน
ค่ะ
คือฉีดต้องเว้นระยะ
ค่ะไม่ต้องเว้นแล้วค่ะถ้าปัจจุบันไม่ต้องเว้นละ
เวลาไหมคะ อยู่ที่ว่าซ้ายขวาได้เลย
ก็คือ ใช่ใช่
ค่ะ
วันเดียวกันก็ได้แต่เพียงแต่เรากังวลคือ ผลข้างเคียงอาจจะมีเจ็บมีตัวครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วไปเจอไข้หวัดใหญ่
อืม ค่ะ
นะคะอีกก็กลัวว่าน้องจะมีผลข้างเคียง เยอะขึ้นก็เลยว่าเว้นไว้ก็ดีค่ะอย่างน้อยอาทิตย์2อาทิตย์อะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าในกรณีที่รีบ
อืม
ก็สามารถให้ได้
อ๋อค่ะ
ปลอดภัย
ค่ะ
ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่เนี่ยต้องฉีดไปจนถึงประมาณกี่ขวบนะคะคุณหมอ
อ๋อจริงๆไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะกลุ่มเสี่ยงมันจะเป็นกลุ่มเด็กเล็กอายุน้อยกว่า6ปี5ปีโทษทีค่ะแล้วก็กลุ่มผู้ใหญ่ผู้สูงอายุมากกว่า60ปีหรือพวกมีโรคประจำตัวค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้ายังไงนี่ให้ดีที่สุดนี่ก็คือควรฉีด
อืม
ทุกวัยนะคะเพราะว่าถ้าเป็นแล้วก็จะติดกันไปติดกันมาแล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะมีปัญหาเรื่องต้องหยุดงานหยุดเรียนนะคะยังไงฉีดไว้ก่อนดีกว่าได้หลังอายุ6เดือนฉีดได้ทุกอายุเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะฉีดแล้วก็เด็กที่อายุน้อยกว่า9ปีนะคะจะฉีด2เข็ม นะคะห่างกันอย่างน้อย1เดือนในครั้งแรกในปีแรกหลังจากนั้นนี่จะกระตุ้นทุกปีค่ะ
อืม อืม
หมอก็จะแนะนำเด็กว่าให้มากระตุ้นไข้หวัดใหญ่ทุกปีก่อนเปิดเทอม
ค่ะ อาใช่ ค่ะ
ซึ่งมันจะพร้อมสำหรับฤดูการระบาดของบ้านเรา
อ๋อ
ซึ่งมันมักจะระบาดหลังเปิดเทอมไปสักพักหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะค่ะ
ค่ะ อืมอย่างนี้ก็รู้สึกถ้าพูดถึงเรื่องของการรับวัคซีนร่วมกับวัคซีน Covid -19 เนี่ยก็รู้สึกสบายใจขึ้นว่าเด็กๆเนี่ยก็คงสามารถที่จะรับวัคซีนร่วมกันได้สลับแขนซ้ายแขนขวาเท่านั้นเองแต่ว่าต้องดูว่า
ได้
อาการข้างเคียงจะเป็นยังไงถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็เว้นไปสัก1สัปดาห์ดีไหมคะคุณหมอ
ค่ะได้ค่ะ 1-2 สัปดาห์
เนาะประมาณนั้น อ๋อค่ะตอนแรกบางคนกังวลไง
ค่ะค่ะได้ค่ะ ค่ะ
อย่างตัวคุณแม่เองก็อาจจะกังวลว่า พร้อมกันเลยเนี่ยจะเป็นอะไรไหมวัคซีนจะไปตีกันไหมอะไรประมาณนี้
อืม เอาไม่ค่ะไม่
จะทำให้เอฟเฟกต์มันเยอะขึ้นหรือเปล่า
ใช่ เขาจะมีการศึกษาว่าวัคซีนชนิดไหนที่สามารถ
ค่ะ
ฉีดพร้อมกันได้วัคซีนไหนต้องเว้นระยะห่างเท่าไหร่นะคะวัคซีนบางตัวที่เป็นวัคซีนตัวเป็นนะคะซึ่งรายละเอียดของทางการแพทย์ก็จะห้ามติดกัน
อืม ค่ะ
ต้องห่างมากกว่า1เดือน
อืม อืม
นะคะแต่ถ้าหมอวิเคราะห์ดูแล้ว จากคำถามที่พิธีกรถามเนี่ยตัวนี้ไม่มีปัญหาไข้หวัดใหญ่ก็เป็นวัคซีนชนิด
อืม
ไม่ใช่วัคซีนตัวเป็นนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะงั้นคุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างคะกับการที่เราจะ รับวัคซีนพื้นฐานแล้วก็มารับวัคซีนทางเลือกอย่างเงี้ยค่ะเช่นว่า วัคซีนทางเลือกเนี่ยมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนเราต้องแบบ เรื่องของค่าใช้จ่ายบางบ้านหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ปัจจัยพวกนี้ก็มีส่วนสำคัญเกี่ยวกับการรับวัคซีนทางเลือกด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ คือถ้า อาจจะไม่รับก็ได้หรือยังไงก็ได้มีข้อแตกต่างอะไรยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นใจหมอก็อยากให้ทุกคนได้รับ
ค่ะ
วัคซีนเสริมนะคะเพราะก็อยากให้เด็กทุกคนมีสุขภาพดีแข็งแรง
อืม ค่ะ
เวลาติดโรคมามันก็จะ อาการไม่รุนแรง
อืม
นะ
ค่ะ
คะซึ่ง วัคซีนเสริมที่ถ้าติดขึ้นมาแล้วอาการเยอะมากก็อย่าง IPD อย่างเงี้ยก็ควรจะได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้ปกครองด้วยเพราะว่า
อืม ค่ะ
ค่อนข้างจะราคาสูงนะคะเราก็จะแนะนำไปนะคะให้ผู้ปกครองพิจารณาเอาอะค่ะว่าประโยชน์
อืม ค่ะ ค่ะ
มีอะไรบ้าง
แต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยโดยพื้นฐานแล้ววัคซีนพื้นฐานที่เราเด็กๆได้รับไปอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะครอบคลุม
ค่ะ ครอบคลุมโรคส่วนใหญ่
ด้วยแล้วใช่ไหมคะ อืม
ค่ะครอบคลุมโรคส่วนใหญ่
ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกับเด็กๆแล้วก็ในพื้นฐานก็คือเรื่องของบ้านเราด้วยว่ามีโรคอะไรยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแต่ก็วัคซีนทางเลือกก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่
อืม
นะคะ
ค่ะยังไงก็ตามแต่เนี่ยคุณหมอก็แนะนำนะคะคุณผู้ฟังคะว่าเราควรที่จะให้ลูกของเราเนี่ยได้รับวัคซีนพื้นฐานให้ครบถ้วน เป็นดีที่สุดนะคะส่วนวัคซีนทางเลือกก็อยู่ขึ้นอยู่กับว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวนั้นมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะคะ ช่วงสุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอย้ำนิดนึงค่ะบางคนเนี่ยอาจจะยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับการให้ลูกไป รับวัคซีนโควิด -19 ค่ะอยากให้ช่วยให้รู้สึกว่าผู้ปกครองฟังแล้วคุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วรู้สึกสบายใจนะว่า วัคซีนโควิด -19 ณ ปัจจุบันเป็นยังไงมีผลข้างเคียงอะไรยังไงไม่น่ากังวลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะตอนนี้ผลข้างเคียงส่วนใหญ่ที่เรากังวลกันมากที่สุด
ค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่ก็อยู่ใน mRNA วัคซีนซึ่งปัจจุบันของเราก็ใช้กัน
ค่ะ
เยอะที่สุดละตอนนี้นะคะมีโมเดอร์นาไฟเซอร์นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขาพบว่าอัตราความเสี่ยงที่เรากลัวกันมากที่สุดคือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะซึ่ง อุบัติการณ์เนี่ยไม่ได้เกิดเยอะนะคะก็คือเป็น
อืม จะไปเห็นช่วงไหนอะคะ
ค่ะส่วนใหญ่ถ้าเกิดก็เกิดในสัปดาห์แรก 1-2 สัปดาห์แรกเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเขาถึงแนะนำว่าไม่ให้ออกกำลังกาย
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะว่าถ้าน้องมีอาการนิดหน่อยเดี๋ยวอาจจะไปกระตุ้นทำให้อาการกำเริบขึ้น
อ๋อ ค่ะ
นะคะแต่โอกาสพบน้อยค่ะเรียกว่าเลขตัวเดียว1ต่อแสนนะในเด็กวัยรุ่นน่ะถ้าเกิน 15 ปีนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
และยิ่งอายุน้อยลงมาก็ยิ่งเกิดน้อยไปใหญ่
ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่า 5-11 ปีเนี่ยน้อยมากเรียกว่า เป็นล้านคนน่ะ
อืม
นะคะกว่าจะเจอสักคนหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยยิ่งน้อยมาก
ค่ะ ค่ะ
หมอก็เลยคิดว่าในฐานะที่แบบน้องไปโรงเรียนแล้วก็โอกาสที่จะเจอเชื้อโรคแล้วก็ติดต่อ เจอเชื้อโควิดเนี่ยจากเพื่อนๆนะคะที่อยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วถ้าเราเปิดเรียน
ค่ะ แน่นอนค่ะ
ออนไซต์
ตอนนี้ onsite อยู่ก็สลับเรียนแบบ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ก็อาจยังจะอยู่ในช่วงของความวุ่นวายอยู่
ใช่ใช่ใช่
คือ เพื่อนในห้องติดอะไรบ้างห้องข้างๆติดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องสลับเรียนกลับไปออนไลน์บ้าง
ค่ะ
onsite บ้างสลับวันอยู่อย่างเงี้ย
ก็เลยว่าคุณพ่ออยากให้คุณพ่อคุณแม่ลดความกังวลใจอ่ะ
ตอนนี้ อืม
ยิ่งเด็กเล็กเท่าไหร่ผลข้างเคียงเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบยิ่งน้อยลงมากเท่านั้นน้อยกว่าเป็น10เท่าเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่คือคุณไม่คุณแม่ไม่ต้องกังวลมาก
อีกหนึ่งคำถามค่ะคุณหมอ
ค่ะ
2 เข็มพอไหมคะสำหรับเด็กๆการรับวัคซีนโควิด -19 เนี่ยค่ะ
ค่ะก็คือตอนนี้นี่ เด็กเล็กนี่ก็ยังได้แค่2นะคะแต่เด็กโตนี่มีแนวโน้มแล้วว่า
ค่ะ
5-6 เดือนต้องกระตุ้นอีกเข็มหนึ่ง นะคะ
อ๋อเข็ม 3
ค่ะค่ะแต่เนื่องจาก
ผู้ใหญ่เข็ม4กันไปแล้ว <chuckles> ค่ะ
ใช่เนื่องจาก เข็ม2ในเด็กเล็กนี่ก็คงเพิ่งจะเริ่มดำเนินการ
อืม
นะคะอีกหน่อยก็ต้องรออีกทีหนึ่งข้อมูลว่าหลังจากนี้อีก
ค่ะ
5-6 เดือนมีวัคซีนตัวใหม่ไหม นะคะกับสายพันธุ์ใหม่ที่มันมีเปลี่ยนแปลงพันธุกรรม
อืม ค่ะ
มาเรื่อยๆนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะช่วงสุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ที่รับฟังรายการเราอยู่นะคะว่าการที่เด็กๆจะต้องรับวัคซีนพื้นฐานหรือวัคซีนทางเลือกเนี่ยมีผลดีกับลูกของเรายังไงคะ
ราชธานีพอดแคสต์
ค่ะ
ก็หมอก็อยากเน้นย้ำให้ผู้ปกครองพาบุตรหลานไปฉีดวัคซีนตามที่แพทย์นัดทุกครั้ง นะคะ ยังไม่อยากให้ขาดนัดเลยโดยเฉพาะในขวบปีแรกนะคะซึ่ง ต้องมีการฉีดวัคซีนที่สำคัญหลายอย่างนะคะแล้วก็ลูกหลานเราจะได้แข็งแรงนะคะ โดยเฉพาะสถานการณ์โควิดนะคะซึ่งยังระบาดอยู่ในขณะนี้วัคซีนเสริมอีกตัวที่ควรจะไปฉีดก็คือไข้หวัดใหญ่นะคะ เนื่องจากอาการมันจะเลียนแบบคล้ายๆกับโควิดก็ได้นะคะอย่างน้อยเราก็กันเพิ่มได้อีกโรคหนึ่ง นะคะค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงเสาวลักษณ์อยู่ปรีนะคะหมอจุ๋มนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกุมารเวชศาสตร์โรงพยาบาลราชธานีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขอบคุณคุณหมอนะคะที่
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาให้ความรู้ค่ะแล้วก็สำหรับราชธานีพอดแคสต์ในครั้งหน้าจะพูดคุยกันเรื่องอะไรคุณผู้ฟังอย่าลืมติดตามรับชมนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะปรึกษาเรื่องราวของสุขภาพเพิ่มเติมนะคะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่คลินิกกุมารเวชกรรมโรงพยาบาลราชธานีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเบอร์สายด่วน1446นะคะหรือเบอร์โทร035 335 555ต่อ217หรือ317นะคะสำหรับวันนี้รายการของราชธานีพอดแคสต์หมดเวลาลงแล้วค่ะเรื่องราวของราชธานีพอดแคสต์ในครั้งหน้าจะคุยกันเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามรับฟังนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ต้องการคำปรึกษาด้านสุขภาพ โทรสายด่วน 1446 ราชธานี ตัวจริงเรื่องแพทย์เฉพาะทาง